มะกรูด งานวิจัยและสรรพคุณ 12 ข้อ 1. มะกรูด แก้ปัญหากลิ่นเท้าเหม็น มีกลิ่นอับเชื้อรา 2. ช่วยบำรุงหนังศีรษะและบำรุงเส้นผมให้แข็งแรง 3. ช่วยขับระดูขับลม 4. ช่วยขับลมในลำไส้แก้อาการจุกเสียด ท้องอืดแน่นท้อง 5. แก้อาการเลือดออกตามไรฟัน 6. ช่วยฟอกโลหิต 7. แก้อาการไอขับเสมหะ 8. แก้ลมหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ 9. เป็นยาบำรุงหัวใจ 10. มีน้ำมันหอมระเหย ผ่อนคลายความเครียด คลายความกังวล 11. กระทุ้งพิษ แก้ฝีภายใน และแก้เสมหะเป็นพิษ 12. ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง คุณค่าทางโภชนาการของผิวมะกรูดและน้ำมะกรูดมีดังนี้ค่ะ 1. วิตามินซี 2. วิตามิน B1 3. วิตามิน B2 4. มีธาตุเหล็ก 5. ฟอสฟอรัส 6. แคลเซียม 7. ใยอาหาร 8. ไขมัน 9. โปรตีน 10. คาร์โบไฮเดรต ข้อแนะนำและข้อควรระวังในการใช้มะกรูดนะคะ การใช้น้ำมันหอมระเหยมะกรูดกับผิวหนังในปริมาณที่มาก ต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสแสง เนื่องจากน้ำมันที่ได้จากการบีบผิวผล อาจทำให้เกิดพิษ เมื่อสัมผัสกับแสงได้ และเกิดมีสารสีเกินที่ผิวหนัง บริเวณใบหน้าและลำคอ เพราะมีสารกลุ่มคูมาริน แต่น้ำมันจากผิวผลที่ได้จากการกลั่นจะไม่มีสารนี้ น้ำมะกรูดมีความเป็นกรดสูง จึงควรระมัดระวังในการรับประทานขณะท้องว่าง เพราะอาจก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหารได้ค่ะ ดิฉันได้คั้นเอาน้ำมะกรูดออกมา โดยการหั่นให้ละเอียดเอาเมล็ดออกให้เรียบร้อย ผสมด้วยน้ำสะอาดพอท่วม แล้วก็ปั่น แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ เมื่อดิฉันสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็จะใช้น้ำของมะกรูดนี้เป็นครีมนวด แล้วหมักผมไว้ประมาณ 5 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ฤทธิ์ของน้ำและผิวของมะกรูดจะมีฤทธิ์ช่วยปรับสภาพเส้นผม เพราะว่ามีน้ำมันหอมระเหยจากผลของมะกรูด ช่วยให้เส้นผมนิ่มสลวยมีเงางาม มีผลิตภัณฑ์ครีมปรับสภาพเส้นผมหลายยี่ห้อ ได้ใส่ผิวของมะกรูดและน้ำของมะกรูดลงไป พบว่าช่วยปรับสภาพเส้นผมให้ดีขึ้นค่ะ